ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Swift Review การแหล่งรวมรีวิวรถยนต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดข่าวสารยานยนต์ล่าสุด และการเจาะลึกทุกรายละเอียดของรถรุ่นใหม่ ที่คุณไม่ควรพลาด หากคุณรักในรถยนต์และชอบติดตามเทคโนโลยีล้ำสมัย อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ตอนนี้เลยกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกความเห็นของคุณใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับกระบะพันแกร่งรุ่นใหม่ล่าสุดกับ Toyota Hilux Rivo ปี 2027 ที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆ Toyota ยังคงสานต่อความเป็นผู้นำด้านรถกระบะด้วยสมรรถนะที่เหนือชั้นดีไซน์ใหม่ที่ดุดันและเทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้ Hilux Rivo รุ่นนี้พร้อมลุยทั้งในเมืองและทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ ขุมพลังใต้ฝากระโปรงมีให้เลือกหลากหลาย โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตรที่ให้แรงม้าและแรงบิดมหาศาลเพียงพอสำหรับการใช้งานที่ต้องการแรงลากและความทนทานสูงระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้ขับขี่นุ่มนวลขึ้นรองรับทุกพื้นผิวถนนและยังคงความสามารถในการลากจูงที่แข็งแกร่งที่สุดในระดับเดียวกัน ดีไซน์ภายนอกของ Hilux Rivo 2027 ถูกออกแบบใหม่ ให้ดูทรงพลังและทันสมัยยิ่งขึ้นไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เฉียบกระจังหน้าแบบใหม่ ที่ดูบึกบึนเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมช่วยเสริมภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่งซุ้มล้อถูกขยายให้ดูดุดันพร้อมล้ออัลลอยและความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้นเหมาะสำหรับการใช้งานลุยทางทุรกันดารอย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารได้รับการยกระดับทั้งด้านวัสดุและเทคโนโลยี มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงเบาะนั่งออกแบบใหม่รองรับสรีระอย่างดีมีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติที่ชาร์จไร้สายและช่อง USB หลายจุดให้ใช้งานได้สะดวก ด้านระบบความปลอดภัยก็จะเต็มเช่นกันด้วย Toyota Safety Sense ที่มาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและระบบเตือนจุดอับสายตาเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ Toyota Hilux Rivo 2027 คือการยกระดับตำนานให้ทันสมัยด้วยดีไซน์ใหม่สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่เหมาะกับคนที่ต้องการกระบะที่ทั้งแกร่งล้ำและปลอดภัยในคันเดียว อย่าลืมกดติดตาม Swift Review Car เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ล่าสุดก่อนใครกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ว่าคุณคิดอย่างไรกับเจ้า Hilux Rivo ตัวนี้กันนะครับ